นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนท่ามกลางเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของความโปร่งใสในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ជាតិនិងអន្តរជាតិនឹងច្រើនផងដែរ ដើម្បីប្រមាញ់យកនៅព័ត៌មានទាំងឡាយពាក់ព័ន្ធនឹងការបោះឆ្នោត នៅក្នុង
ฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและบุญราณีภริยาเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดกันดารทางภาคใต้
ការិយាល័យបោះ ឆ្នោត ដែលសម្ដេច តេជោ អញ្ជើញមក បោះឆ្នោតនាព្រឹក ថ្ងៃនេះ។ ទូទស្សនិកជន ឥឡូវនេះ ខ្ញុំ
ของประเทศครับ
សូមជម្រាបជូន នេះអញ្ជើញ បោះឆ្នោតនៅ ការិយាល័យ បោះឆ្នោតក្នុង
การเลือกตั้งครั้งนี้เผชิญข้อครหามากมายเนื่องจากว่าเป็นศึกเลือกตั้งที่ไร้ซึ่ง
វិទ្យាល័យ វត្តប៉ុ ស្តិ៍ស្ថិត នៅក្នុង សង្កាត់ បឹងរាំងខណ្ឌ ដូនពេញ រាជធានីភ្នំពេញ របស់យើងនេះ
พรรคฝ่ายค้านหลัก หลังจากเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการการเลือกตั้งกัมพูชาประกาศตัดสิทธิ์พรรค
បាត់ដំបង ដែល ជា ទីតាំង ដែលសម្ដេច កលាហោម ជាប្រធាន គណៈប្រតិបត្តិ ការងារនៅ ទីនោះ។
แสงเทียนซึ่งเป็นคู่ท้าชิงที่เหลืออยู่เพียงพรรคเดียว
ដោយឡែក ខ្ញុំបាទ ពិជ័យ សេនាទា បាន អនុ ប្រធាន គណៈ ប្រជាជន
ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยให้เหตุผลว่าส่งเอกสารการลงทะเบียนไม่ครบถ้วน
ទូរទស្សនិកជន ខ្ញុំ សូមជម្រាបជូន ទូរទស្សនិកជនឲ្យបានជ្រាបផង ដែរថា
การเลือกตั้งครั้งนี้ยังถูกมองว่าเป็นเวทีในการเปิดตัวฮุนมาเนตบุตรชายคนโตของฮุนเซนอย่างเป็นทางการในฐานะผู้นำคนต่อไปหลังจากเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาฮุนเซนให้สัมภาษณ์สำนักข่าวฟีนิกซ์ทีวีของจีนว่าฮุนมาเนตสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ใน
ការបោះឆ្នោត
3-4 สัปดาห์หลังจากนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารประเทศครับ